อ่าครับผมเนาะ อันนี้อย่างกับพี่ๆบางคนเนาะบอกว่า อยากจะปลูกไผ่อย่างเงี้ย อ่าปลูกไผ่ที่มัน มันอยู่ที่ว่าตัวเราอะนะว่าเราจะเอาไปทำอะไรปลูกเพื่ออะไรมากกว่านะอย่างกับที่เราพี่ๆปลูกไผ่เนี่ยบางคนไผ่บ้านบ้านเราอะ มันมีทั้งหมดตั้งแปดร้อยกว่าชนิดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอามาปลูกเพื่ออะไรปลูกเพื่อขายลำขายหน่อเนาะ อ่าไผ่เล็กไผ่กลางไผ่ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างกับไผ่ตัวเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเป็นไผ่ไผ่ขนาดเล็ก ตระกูลไผ่ตัวเนี้ยมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่สี่ตระกูลนะที่ว่าลำต้นคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะลำต้นที่เขาจะออกเขียวๆอย่างเงี้ยจะมีพวกไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงกินหน่ออย่างเงี้ยเนาะแถวจันทบุรีจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงเบากับไผ่เลี้ยงหนัก หรือว่าเป็นทางภาคเหนือจะเรียกไผ่ลวกดำอะไรประมาณนี้แหละครับผมเพราะไผ่ตัวเนี้ยอ่ามันถ้าพี่ๆเขาจะปลูกเพื่อใช้กินหน่ออย่างเงี้ยก็แนะนำให้เป็นพวกไผ่ไผ่ไผ่เลี้ยงสามฤดูไผ่เลี้ยงกินหน่ออะไรประมาณประมาณเนี้ยเนาะแต่ว่าถ้าพี่ๆเขาจะปลูกพวกไผ่ใช้ลำอย่างเงี้ยแนะนำพวกไผ่พวกพวกสร้างไผ่ลวกแดง พวกนี้จะเป็นไม้ไผ่ที่เราใช้ในภาคของการเกษตรใช้ในการทำโครงสร้างเงี้ยอย่างกับพี่ๆเขาปลูกไผ่เนี่ยบางคนปลูกมาแล้วมันรก เออจะหาวิธีสร้างรายได้จากเขาได้ยังไงอย่างเงี้ยอย่างกับไผ่ตัวเนี้ยนะหนึ่งไร่เนี่ย มันจะปลูกได้ประมาณสักร้อยหกสิบต้น อย่างที่เห็นอยู่ฮะเนี้ยกอกอกอเนี้ยนะ กอนี้เรา ตัดได้ประมาณปีหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบลำครับสี่สิบถึงห้าสิบลำ อยู่ที่ว่าถ้าเราทำทำกอให้ให้เขาใหญ่แล้วค่อยตัดไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีเราจะมีรายได้ ถ้าเราอ่ะตัดอ่าเราปลูกประมาณสักกอกอหนึ่งเอาสักสี่สิบลำอย่างเงี้ยนะลำประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วกว่าเนี่ย ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณลำละสิบบาท เนาะถ้าเราทิปเมนต์แล้วแช่น้ำยาแล้วเนี่ยก็เราก็ยังขายได้นะลำละยี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราขายไอ้ลำลำละลำละประมาณสัก สิบบาทอย่างเงี้ยกอหนึ่งเราก็ได้ประมาณสี่ร้อย แต่ว่าถ้าเราจะขายเป็นเป็นพวกกล้าไหมกล้ากล้ากล้าพันธุ์ของเขาเนี่ยก็ขายเราเราก็ขุดเหง้าขายก็ได้ ขุดเหง้าขายเอาไปแปรรูปขายอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าวิธีการขายของพี่ๆแต่ละคนนะ การปลูกไผ่แล้วบางคนก็เอามาปลูกพวก ทำถ่านบ้างเงี้ยเนาะอ่าอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวผมก็แนะนำเนาะมีโอกาสว่าพี่ๆเขาสั่งอ่าไม้ที่ว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ยอ่าสั่งมาสองสามต้นอย่างเงี้ยผมก็ทำให้พี่เขาสามต้นตัดยาวหกสิบเซนเมตรหนึ่งสองเมตรสามเมตรแต่แนะนำถ้าเป็นภาคของการเกษตรปลูกเป็นอาชีพเนี่ยเอาต้นเล็กๆก็ได้เพราะเราไม่ต้องมาค้ำยันเนาะแต่ว่าบางคนปลูกว่าต้องการใช้ร่มเลยอย่างเงี้ย เราก็ตัดสามเมตรสี่เมตรได้หมดนะครับหกเมตรก็ได้เหมือนกับว่าเราคล้ายๆกับเราล้อมนั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ให้พี่เขาดูเนาะว่าการจัดการลำไผ่เนี่ยกอหนึ่งเนี่ยเราได้ได้ตังค์เท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าเราจะขุดขายจะขายเหง้าขายกล้าพันธุ์มันก็ได้นะ ขายกล้าพันธุ์นี่จะจะได้เยอะหน่อยขายเป็นลำก็จะจะได้น้อยหน่อยที่เราขยันแปรรูปอีกเราก็ได้เยอะ เราทิปเมนต์ในการแช่น้ำยาอีกเราก็ได้อ่าได้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ นะครับวันนี้นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์การทำไผ่ไม่มีอะไรหรอกครับมีหนึ่งสอง มีแค่สามตัวอันนี้ผมจะติดแล้วผมไปตลอดเนาะ อันนี้ผมจะทำบ้องไว้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วแล้วก็หาไม้ ไม้ไผ่นี่ตัดเอาที่ไหนก็ได้เป็นด้ามต่อจะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้นะ เนี่ยเวลาผมจะใช้งานผมก็เอาเอาเอามาสวมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต่อให้มันแน่นเท่าหน่อย เสร็จแล้วก็พร้อมใช้งานเราไม่จะถนัดมือเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง เอาการที่เราหาเลือกลำไผ่นะ ลำไผ่ที่ว่าแก่ถ้าลำไผ่แก่อย่างเงี้ย มันเหมาะกับการใช้ลำละเราไม่สามารถที่ว่าจะ อ่าพี่ๆไม่สามารถที่ว่าจะเอามา อ่าไปไปเอามาเป็นกล้าพันธุ์ได้นะ ไม้ที่ทำกล้าพันธุ์ได้เนี่ยก็ต้องเอา ไม้อ่อนขนาดนี้ครับไม้อ่อนที่เขียวเนี่ยไม้ปีนี้ปีที่แล้วที่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ขยายพันธุ์สองสองต้นนี้ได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 ้ทั้งคู่เลยนะแต่ถ้าต้นแก่ๆละลายอย่างเงี้ยเขาเขาจะไม่เขียวนะ อันนี้นะครับผมมันจะได้การทำงานเนี่ยมันมันก็จะได้ให้ในการแนะนำเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้พี่ๆเขาดูเนาะว่าไม้อ่อนไม้แก่หน้าตามันจะเป็นประมาณไหนเนี่ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับผมถ้าเป็นไม้อ่อนเนี่ยนะเราเราก็จะได้เนี่ย อ่าเอาเหมาะกับการทำกล้าพันธุ์อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาเอาไปใช้งานตรงไหนถ้าอย่างเงี้ย อันนี้จะต้นที่เราอันนี้อายุประมาณสักสองปีเนี่ยสองปีสามปีนะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานประมาณไหนบางคนบอกว่าไม้ไผ่ลำต้องเขียวๆสวยๆไม่ใช่นะอันนี้มันยังไม่ถึงอายุการใช้งานนะแต่ว่าเราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยสองต้นสามต้นอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยผมเล็งๆดูต้นนี้มันใกล้กับก๊อกน้ำผมผมจะเอามา ทำเป็นกล้าพันธุ์นะต้นนี้นะเดี๋ยวผมจะขุดเนาะ นะครับผมหน้าตาเขาก็เป็นรากอย่างนี้แหละ แล้วก็ใช้เสียมขุดเอา เนี่ยกับต้นนี้ต้นนี้ยังทำกล้าพันธุ์ไม่ได้นะเนี่ยต้นนี้อ่อนๆเนี่ย เราทำกล้าพันธุ์ให้กับพี่ๆเขาพี่เขาสั่งสามต้นเนี้ยอ่าสามต้นอันนี้ขาย ไอ้ขายพี่เขาสามสามสิบห้าบาทนี่ต้นเนี้ยนะเนี่ยมันก็อยู่ที่พี่ๆเขาจะเอาประมาณไหนเนาะเดี๋ยวผมจะลองขุดให้พี่เขาดูนะครับผม จะให้พี่เขาช่วยจับกล้องให้หน่อยนะครับอันนั้นไม่ถนัดเลย <laughs> เออนะครับ เนี่ยวิธีขุด ให้เราขุดตรงเอาเอารากเขาตรงนี้ออกนะแต่ว่าถ้าเราเราไม่มีแรงเราใช้ค้อนทุบเอาก็ได้นะวิธีที่เขาเนาะ ผมก็จะขุดอย่างนี้แหละ ถ้าเราแทงแทง เราแทงให้รอบก่อนนะครับ นี่ มันมันจะมีจังหวะที่เขาเขาข้อต่อข้อต่อของเขาเราเราต้องกะให้ถูกว่า อ่ากอตัวเนี้ยเขาจะไปตรงไหนสมมติว่ากอเนี้ยสันนิษฐานว่ากอนี้มันออกจากตัวนี้มาอย่างเงี้ยนะ เราสามารถทำ ผมจะแทงตรงนี้ได้ อืมเสร็จแล้วครับ อืม เสร็จแล้วเขาให้เราดึง เราก็ดึงมาเลย อืม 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 อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้พุ่มอย่างนี้มาเนาะแต่ว่าเรายังเดี๋ยวเราคงจะทำให้ดูทั้งหมดเลยเพราะว่าอันนี้พี่เขาจะเอายาวทั้งหมดอยู่สามเมตร แล้วผมผมก็จะการทำการตัดให้ก่อนมีสามต้นนะ ที่เอาสามต้นแล้วก็ตามให้พี่เขาเนาะ ต้นไหนดี ต้นนี้น่าจะโอเค นี่ดีกว่า เราเราก็จะหาตรงรากเขาก่อนนะ มันค่อนข้างจะใช้แรงอยู่บ้างนะครับ บางคนทำไม่เป็นดูเหมือนกับว่าผมจะทำง่ายนะ เดี๋ยวนะครับ ต้นละ ต้นนี้ ไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่พวกนี้มันจะขุดง่ายมันไม่เหมือนไผ่ลวกแดงครับ ถ้าไผ่ลวกแดงอ่ะมันมันจะ ขุดยากเนื้อมันจะแข็งหน่อยเนาะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ของเราสามอัน เสร็จแล้วทีนี้เราจะ เราจะจะเอาเราจะเอายาวสักกี่เมตรก็อยู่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 ที่ที่พี่เขาแล้วครับว่าเราเขาต้องการความสูงยาวแค่ไหน เราก็ตัดเลย อันนี้พี่เขาจะเอาทำรั้วเนาะผมก็ตัดให้พี่เขาตัดตามเมตร ตัดนี้เราต้องตัดบนบนบนข้อมาประมาณสักสองนิ้วนะครับ เราก็ต้องทำการวัดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาของไผ่ออกมาเป็นรูปทรงนี้ อันนี้ปลูกแล้วทำแนวรั้วได้เลยครับเนี่ยสูงเลย เนี่ยครับทำกำแพงทำเป็นซุ้มอุโมงค์ได้อย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเพาะได้ไหมยังไม่ได้นะ ต้องเอามาทำอย่างนี้ก่อนนะครับ สามอัน แต่การเสร็จแล้วเราต้องเอามาถากรากเขาออกนิดหนึ่งก่อน นี่ครับผม รากรากของเขาเนี่ยนะการที่เราจะถากออกเนี่ยนะครับ เราต้องใช้เกตดูตานี่เป็นหลักนะตาหนึ่งสองอย่างเงี้ยถ้าเราฟันอย่างเงี้ยมันมันเราเอาเอาตาตรงนี้ตรงไปปุ๊บมันจะโดน แต่เขาเรียกหน่อไผ่อยู่ข้างในเนี่ยเขากำลังจะเริ่มแตกนะเราพยายามหลีกเลี่ยงให้สุด ให้เราพลิกมาอย่างนี้ดีกว่ามันจะไม่มันจะไม่ไม่มีรากตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะผมจะให้ให้ให้พี่สังเกตดูตานะ มันจะมีหน่ออยู่ข้างในเนี้ยให้เราระมัดระวังที่สุด เนี่ยครับมันจะมีตาหนึ่งสองสามขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวหน่อเขาจะออกตรงนี้เนาะอันนี้ไอ้ยังยังไม่แกะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาเขาจะขึ้นหน่อมาเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยให้สังเกตดูตาตรงนี้นะ แต่ให้เรา ให้เราทำอย่าอย่าเอาให้โดนตาเขาเฉยๆ รากเก่าเนี่ย รากเก่านี่เขาจะไม่จะจะจะไม่จะไม่จะไม่ออกหน่อนะครับ เนี่ยคือสังเกตดูตาหนึ่งสองสามเนี่ยอันนี้คือหน่อเขาจะออกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็อันอันถัดไปเราก็ตัดอย่างนี้แหละ อันนี้เสร็จละพร้อมที่จะเพาะแล้วครับ ดูอันใหม่นะ ถ้าเราล้อมเป็นกอละมันมันจะยากสำหรับเราเนาะ การการที่ว่าเราขนย้ายเนี่ยโอ้ยากมากครับ ไม้ไผ่เนี่ยเราพยายามทำถ้าเราทำได้อย่างนี้มันก็จะง่ายในการ การการขนส่งเนาะ จะมีตาหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละตาเขาครับ เราอย่าพยายามพยายามรักษาให้เยอะที่สุดนะ มันสามารถขยายทั้งกิ่งชำ กิ่งชำก็ได้เนาะเป็นเหง้าขุดก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าทำปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยมันมันก็ทำเป็นกิ่งสั้นๆมันจะง่ายกว่านะ เออเสร็จแล้ว อันนี้พร้อมที่จะลงถุงละแต่ว่าเราลงถุงได้ไหมวิธีการของมัน ของผมก็จะใช้ตอกเนาะ ตอกที่แช่น้ำไว้อย่างเงี้ยนะตอก ตอกหรือว่าใช้ฟางก็ได้แล้วแต่ที่บางคนหาตอกยากบ้านบ้านผมมันหาตอกง่ายผมมีเครื่องจักรตอกเนาะ มันก็จะง่ายสำหรับผมเนี้ยให้พี่เขามัดอย่างนี้นะ นี่มัดสามอันนะครับนี่เอาประกบกันเลยแล้วก็มัดเลยครับ มัดยังไงก็ได้เอาให้เขาแน่นๆเลย บางคนเอ๊ะทำไมใส่สามได้ได้สามต้นอย่างเงี้ยนะ ให้พี่เขามัดเอาเอาหัวนี่เสมอกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มัดเลย เพราะอันนี้มันเขาอยู่ได้ไม่นานหรอกครับสองสามเดือนเขาก็เดือนกว่าเราก็ปลูกได้แล้วเราไม่ได้ว่ารอเป็นห้าปีสิบปีที่ไหนครับ เดี๋ยวต่อเขาก็ปลูกของเขาเองเงี้ยนะ จะมัดสองอันก็ได้แล้วแต่ที่พี่ถนัดนะ มันก็แน่นของเขา เพื่อความมั่นใจมัดอีกรอบหนึ่ง อาชีพขุดเหง้าไผ่ขาย นี่ เสร็จแล้วก็มามัดมาเรื่อยๆครับ นี่ ที่เขามัดมัดให้มันแน่นๆกันอย่างเงี้ยนะ ไหลลงไปเรื่อยๆ จับตรงให้หน่อยครับ อันนี้เขาจะหน่อเขาจะไวแล้วแบบใบพุ่มเขาจะแตกเยอะ มันทำให้การทำงานมันก็จะได้ง่ายขึ้นมาเยอะเลยเนาะ เวลาจัดส่งก็จะได้ง่ายครับ อ่าทีนี้กระบวนการใส่ถุง สามต้นนี่นะ หาที่พิงสูงๆเลยครับ นี่เพื่อนมีมีถุงเก่าเนาะ ถุงเก่ามีผมมีใบหนึ่ง ถุงก็อันนี้น่าจะเป็นรอบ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 ที่สามแล้วมั้ง ก็ดินแล้วก็ใช้ดินดินธรรมดานี่แหละครับไม่มีอะไร ดินก็เป็นดินหมักแล้วครับเป็นขุยมะพร้าวได้ก็ได้ได้ก็ดีนะความชื้นเขาจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยให้เราให้เราเราเราลองก้นหลุมก่อน แต่ว่าเทคนิคของมันอยู่ตรงนี้เนี่ยให้พี่มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ ตรงนี้คือสำคัญที่สุดคือต้องเอาดินเข้าโปะนะ เอายัดลงถุงเลยไม่มันจะไม่ไม่ได้นะให้ที่เขาโปะอย่างนี้นะ โปะแล้วก็แล้วก็อัดเข้าไปให้เป็นจะเป็นขุยมะพร้าว <coughs> จะเป็นดินก็เหมือนกันให้ให้เราโปะเราตอกให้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 เขาแน่นๆอย่างเงี้ยนะ ยัดตรงร่องตรงอะไรให้แน่นๆเลย แล้วก็ตบตบตบ เอาให้ดินเนี้ยเข้าเข้าไปตรงตรงสู่รากของเขาให้ได้ อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับเนี่ย ถ้าพี่ๆเขาไม่ทำอย่างเงี้ย โอกาสตายเยอะมาก นะครับผม เราทำยังไงก็ได้เอาให้ ต่อเข้าไป ดินมีผสมน้ำนิดหน่อยเงี้ยโปะเข้าไป จะเป็นดินดำดินเพาะดินปลูกอะไรได้หมดนะครับ แต่ไม่ใช่ดินเหนียวนะถ้าดินเหนียวเขาจะถ้าเราเราทำเสร็จแล้วให้เรายกถุงอันนี้วางเลย ที่หอมไหลใกล้นั้นเราก็เอาวางตรงกลางนี่นะครับนี่เห็นไหม นี่เสร็จแล้วเราก็เอาดินเข้าเข้ากรอกเลยครับ นี่ นี่ทำแบบช้าๆนะ พี่ๆบางคนอาจจะทำทำได้ไวกว่าผมนะครับ ทำแบบช้าๆไปเรื่อยๆที่เขาจะได้เข้าใจนะพี่ๆบางคนไม่เคยเพาะ กล้าพันธุ์ไผ่เลยจะเล็กจะสูงจะใหญ่ยังไงก็ได้หมดนะครับ นี่แล้วก็ยัดลง นี่เราอัดข้างให้ให้เขาได้แน่นไป นี่เสร็จละเสร็จแล้วเราก็เอาเอามาวางที่ จะทำที่ที่ที่วางค้างเขาไว้ให้ดีๆนะแต่ว่าดินนี้น้อยไปหน่อย ดินดินจะหมดละ อ่าเสร็จแล้วที่เราเอาหาอะไรที่ทิ้งไว้เนาะ แต่ว่าผมคงฝากไว้ที่นี่แหละครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เราก็รดน้ำเช้าเย็นผ่านไปอีกสักประมาณสัก สี่สี่สิบกว่าวันได้แหละ เดี๋ยวใบเขาก็ออกเต็มเลยรากเขาก็ออกเราพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้ หรือว่าจะนำไปปลูกเลยก็ได้นะดินประมาณนี้เสร็จแล้ว มาถึงกระบวนการที่ว่าปลายของมันเนี่ย เนี่ยปลายของมันคือบางที่บางคนว่า เราจะทำยังไงไม่ให้มอดมันกิน นี่เห็นไหมสามสามอันที่ผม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 ตัดมาเนี่ย ผมก็จะเอากระแป๋งน้ำไว้อันหนึ่งเนาะ กระแป๋งน้ำนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันมอดได้อะครับ เนี่ยผมก็ตัดมารวมๆรวมๆไว้ ไม้ที่มันแก่มันอ่อนก็ได้หมดนะ กระบวนการที่ว่าเรา จะรักษาเนื้อไม้ไผ่มันก็จะมีนี่แหละ น้ำประมาณหกลิตรขอโทษนะล้างมือก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นสารบอลอนเนาะอันนี้หนึ่งกิโลนะใส่น้ำหกลิตรแช่ไม้ไผ่ได้ประมาณสักสิบสิบสิบต้นนี่แหละครับเนี่ย แล้วก็เทไปเลยครับเนี่ย นี่เสร็จแล้ว แล้วก็แล้วก็คน นี่น้ำมันก็เม็ด เม็ดก็จะจะไม่มีละ อ่าเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกครับ อันนี้เราใส่น้ำหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลต่อน้ำหกลิตรนะ เสร็จแล้วพี่ก็ยกจุ่มอย่างเงี้ย นี่จุ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันสำคัญต้องมีใบนะ ห้ามตัดภายในเนี้ย อันนี้เป็นการทรีทเมนต์ไม้ไผ่ที่ว่า แบบต้นทุนถูกถูกที่สุดแล้วครับ นี่จบละ อันนี้การวิธีการหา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 สตังค์เขาเนาะ ในการที่ว่าเรา ทรีทเมนต์ไม้ไผ่การเพาะกล้าพันธุ์ไผ่อย่างเงี้ย กับเราจัดการลำไผ่ที่เรามีอยู่ในสวนเราอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะจัดการมันยังไงทำให้ได้เราเราได้เราได้ตังค์อะเนาะอย่างผมทำที่เห็นเนี้ย ประมาณอย่างน้อยๆผมขายลำหนึ่งถ้าทรีทเมนต์แล้วผมขายยี่สิบบาท ไม้ไผ่ที่ว่าทรีทเมนต์เรียบร้อยหมดแล้วนะถ้ายังไม่ไม่ได้ทรีทเมนต์ก็ตัดเองก็ต้นละสิบบาท ถ้าแช่อย่างนี้แล้วเนี่ย อันนี้ก็พี่เขาให้ผมร้อยร้อยห้าสิบบาท ที่เขาสามถุงเนี่ยยาวสามเมตรนะ เสร็จแล้วเอาไปปลูกให้พี่เขาอย่างเงี้ย ทำงานแป๊บๆหนึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยเราได้สักสี่ร้อยห้าร้อยบาท มันอยู่ที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เราอยู่ไหมเงี้ยเนาะมันอยู่ที่ตัวพี่ๆเขานะ การถ้าเรามีเยอะเราอยากได้เยอะก็ทำเยอะๆหน่อย เอามาเอามานำมาแปรรูปก็ได้กับการทำไม้ไผ่นะ กล้าไผ่เนี่ยมันมีอยู่หลายๆอย่างนะพวก แบบขุดเหง้าแบบต้นเตี้ยๆก็มีนะเนี่ย เตี้ยประมาณสักหกสิบเซน เจ็ดสิบเซนแต่ว่าที่ว่าผมทำทำขายอยู่นะ มันจะไม่สูงมากนะสูงแค่ หกเจ็ดสิบเซนแล้วต้นหนึ่งตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงสามสิบห้าบาท มันก็จะถูกหน่อยเหมาะกับการที่ปลูกปลูกเป็นปริมาณห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนที่พี่ใครๆที่ว่ามีไม้ไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะ ก็แจ้งมานะว่าผมรับซื้อเยอะอยู่ครับไผ่เลี้ยง ไผ่สร้างมนไผ่ตรงไผ่สร้างนวลเนาะที่รับซื้ออยู่พี่ๆคนไหนมีก็ติดต่อมาได้นะครับผมราคาที่มันพอไปได้บางคนมีแต่ว่าราคาที่ว่าผมเอาไปจำหน่ายต่อไม่ได้มันก็จะลำบากนิดหนึ่ง พี่ๆคนไหนที่สนใจในการแปรรูปก็ติดต่อมาได้เนาะ ไม่มีความรู้ผมก็สอนให้นะ อ่ายินดีมีตลาดรับซื้อด้วยอย่างเงี้ยครับผมเอามาแปลได้หลายๆอย่างกับเรื่องของงานไผ่นะครับผมโอเคที่นี้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับกับไผ่เลี้ยงเนาะการการ ที่เน้นการดูแลรักษาการเพาะกล้าพันธุ์ไผ่นะครับผมสวัสดีครับเอออย่าลืมติดตามเนาะผมมีทั้ง YouTube ช่อง YouTube ผมก็ชื่อจิระเดชใจก๋าอย่างเงี้ย หรือว่าฝากไปไปในเพจก็ได้ จะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำไม้ไผ่เฟื่องของ ทำไผ่ครบวงจรนะครับผม ครับสวัสดีครับ